เช่นเดียวกับที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มีการประชุมขับเคลื่อนเครือข่ายต้านอัคคีภัย เตรียมซ้อมดับเพลิงนะคะ อพยพหนีไฟเสมือนจริง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สาม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชลบุรี มีการประชุมคณะทำงานโครงการมหาดไทยแรงงาน สานพลังเครือข่ายต้านอัคคีภัย ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยมีนายอำนาจเจริญศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ณ ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ในที่ประชุมค่ะ ได้กำหนดรายละเอียดการฝึกซ้อมทั้งดับเพลิงขั้นต้น ขั้นรุนแรง และอพยพบุคลากร การค้นหาและการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ตลอดจนการสาธิตใช้ถังดับเพลิงชนิดต่างๆ ทุกขั้นตอน วางลำดับเหตุการณ์ ผู้รับผิดชอบ และบทสนทนาเพื่อจำลองสถานการณ์จริง การซ้อมใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐท้องถิ่น และสถานประกอบการ เพื่อเพิ่มทักษะการป้องกันเพลิงไหม้ ลดความสูญเสีย และสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด จัดกิจกรรมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยอัคคีภัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน อปท ทีมอาสากู้ภัย และภาคประชาสังคมเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ภายในงานมีการบรรยายในเรื่องของการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านอัคคีภัย และการอภิปรายถอดบทเรียนจากการฝึกซ้อมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด เป้าหมายก็เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะด้านการบริหารจัดการอัคคีภัยในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับผลักดันให้การปฏิบัติตามแผนนั้นเกิดผลจริง และสามารถนำไปใช้ได้ในสถานการณ์จริงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ